เวลามาคาเฟ่อะปัญหาหลักมากคือเราจะแบ่งกันเป็นทีม
ทางเหมือนบ้านที่มีพระอาทิตย์
เบาะยุบเบาะยวบเลย
ตูนลืมหูไว้ที่บ้านเนาะ
จริงๆจริงๆอร่อยจริง
เอลเล็กเอลใหญ่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบีอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาหาทำกันอีกแล้ว เราพาทุกคนมาตะลุย cafe hopping อี พี ที่
ห้า
ห้า
หกมั้ง หกหกหกเพราะรอบที่แล้วเราห้า
เออหกอ่ะเอาเป็นว่านะคะคลิปนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาบุกที่เดิมอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกิน แต่รอบที่แล้วไม่ได้ทำให้ก็เลยมารวบรวมแล้วเพราะทุกคน request มาเยอะมากนะคะ เราพาทุกคนมาบุกที่เขาใหญ่ กับ the gang นะคะ จะพาไปทั้งหมดสี่คาเฟ่ที่คัดมาแล้วว่าแบบ
สวยจริง น่ารักจริง ช่วงนี้ต้องมาต้องบุก
เดี๋ยวมาเริ่มที่แรกกันก่อนบอกตรงนี้นะคะ ว่าที่เนี้ยแค่เห็นแค่เนี้ยก็สวยกว่าพวกเราแล้วอะ
ได้หรอ
คนกับสถานที่มันไม่เหมือนกันสวยกว่าหรอปะ
ได้ดู
เออแต่ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคาเฟ่แรกนะคะ ที่เราพาทุกคนมาชื่อคาเฟ่ว่าอะไรนะเพื่อนนะ
เอลคาเฟ่ค่ะ
ชื่อคาเฟ่ว่า
เอล
เอลเล็กเอลใหญ่
ไหนเขาด้วย
เอลบาง
ร้านนี้เพิ่งเปิดแล้วก็เปิดทุกวันนะคะ คือร้านเขาก็จะขายเป็นแบบแนวแบบ
กาแฟแล้วเขา
ขนม
เออ
ก็มีเมนู signature ของเขา
จริงแล้วร้านแบบบรรยากาศดีมากๆยิ่งช่วงเนี้ยเรามาคือช่วงธันวาคมแบบสิ้นสิ้นพอดีซึ่งแบบสิ้นปี
อากาศกำลังเย็นเนอะ
สิ้นใจ อากาศแบบเย็นๆดีๆ เราก็สามารถแต่งตัวได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ย outfit มันก็จะมีความแบบ
หลากหลาย
winter หน่อยเออหลากหลายหน่อยไม่จำเจเหมือนเดิมไม่ใช่แนวแบบว่า earth tone แน่นอนเพราะว่าเรามีสีสันนะคะแต่ว่าร้านเนี้ยบอกเลยว่าถ้าแวะแล้วแบบติดใจแน่นอนเพราะว่าจริงๆอะน่ารักมากแล้วมุมข้างหลังเขาก็เป็นมุมที่เห็นทะเลสาบซึ่งสามารถถ่ายรูปได้แบบหลากหลายมุมเวอร์อย่างหน้าร้านได้ไหมแม่
ได้
เนี่ยเห็นดอกไม้
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
แล้วเขาปลูก
ข้างหลังก็ได้คิดว่าแม่จะเก็บถูกมุมปะล่ะ
แม่เหนื่อยวันนี้แม่เหนื่อย
เออแม่อาจจะเหนื่อยแหละ
ไม่เล็งไว้แล้วว่ามีมุมข้างในที่เมื่อกี้ไปเดินดูมา
นี่ขนาดเบื่อแล้วนะ
เล็งกี่
สักกี่มุม
ข้างในไง
แต่แม่เหนื่อยนะ
สามสี่ห้ามุมแล้วแต่มีอารมณ์ถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นมุมแรกของเรานะคะทุกคนก็มุมหน้าร้านเนาะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนหน้าต่างเหลี่ยมๆโค้งๆแบบนี้นะคะเราก็จะถ่ายเข้าไปตรงนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันควรมีกาแฟเป็น prop แต่ในเมื่อเรายังไม่ได้กาแฟซันก็ไม่ต้องถือมือก็ โอ้ใช่ใช่ กอดเข่าไงทำแบบเออแบบหวานๆแบบเท้าคางอะไรอย่างเงี้ย
แบบเราบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยคือไม่ควรพลาดก็คือมุมที่ยืนหน้าร้านเพราะอะไรรู้ป่ะเราจะหายากมากๆในกรุงเทพเพราะว่าตอนเนี้ยใบไม้มันกลายเป็นสีส้มมันเป็นมีความ autumn แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอะเนาะเพราะปกติเราจะแบบไม่ค่อยมีใช่ไหมเหมือนใบไม้มันแห้งๆไปแล้วแล้วพอถ่ายออกมาพอโดนแสงอะมันก็จะให้ feeling แบบใบไม้ส้มไปเลยอะก็คือ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเนาะเออแล้วแบบพอเรามายืนหน้าร้านตรงเนี้ยแล้วเราเก็บมุมให้ครบมันก็จะแบบงามมากเพราะหน้าร้านเขาก็ทำให้เข้ากับความ autumn ที่เราบอกไปก็เดี๋ยวไปดู outfit ของแต่ละคนว่าเป็นประมาณไหนบ้างนะคะ มุมนี้ดีมาก มุมนี้มีความแบบเหมือนเรานั่งอยู่เกาหลี แล้วก็แบบเราจัด prop ตรงเนี้ยแล้วถ่ายรูปออกมาของกินสวยมากเลยนะ เราเอาหามุมที่เป็นกระจกอะแล้วก็ถ่ายจากข้างนอกก็ได้หรือว่าข้างในก็ได้ก็เลิศแล้วนะ บอกตรงนี้ว่าคืออันเนี้ยพลาดไม่ได้เพราะว่ายอดฮิตซะเหลือเกินนะคะ เป็นคาเฟ่แนวแบบว่าวิวป่า คือช่วงนี้อากาศดีๆ แล้วมันเลิศมากแม่ ชื่อร้านว่าอะไรนะบุคลิก บุคลิก บุคลิกเหรอ บุคลิกหรือบุคลิกอ่ะเขาอ่านเขาอ่านว่าบุคลิก บุคลิก ซึ่งแบบตอนแรกพวกเราอ่านว่าบุคลิก เอาเป็นว่าร้านนี้เราก็สั่งเป็นแบบน้ำซึ่งรสชาติได้นะ
ก็จะเป็นแบบหอมๆหน่อย
เออ เห็นคนอื่นว่าไม่เห็นเลยเหรอกะไม่เห็นเหรอกูเลย ไม่ใช่คนอื่นหมายถึงเพื่อน
อ๋อ คนอื่นหมายถึงพวกเราเสีย กูแต่งหน้าก็คืออยากเข้ากล้องมึงเข้าใจปะ
เออเชียร์เชียร์เชียร์ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ตูนตูนหูที่บ้านเหรอเชียร์ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู outfit แต่ละคนนะคะ ซึ่งจริงๆ outfit ถ้าเหมาะกับร้านนี้แม่ว่าไง
จริงๆต้องเป็นเดรสแบบสไตล์แม่บ้านมูจิบ้าง
เออ
เดรสแบบ
แม่บ้านมูจิ
อะไรอย่างเงี้ย
แนวแบบว่าเดรสยาวจะเลิศที่สุด แต่ว่าถ้าช่วงนี้ไม่ได้ก็เป็นแบบว่าแนวอะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้นิดนึงชุดร้านใครยังไง เงียบตั้งนานพอเรื่องนี้นะมันรีบเลยนะมึง
มันเสนอตัวคนแรกเลยนะ
อ่ะชุดชุดร้านไหนอันเนี้ย
ชุดร้านไอรีนบูติกน่ารัก
อ๋อน่ารักไหม
น่ารักมาก แต่คนขายน่ารักกว่า
อ่ะอันชุดชุดร้านไหน
ชุดนภาโคติ้งอ่ะมึงแพนกล้องมาสิ กูรอพูดเนี่ย
กางเกง Marble Stuff นะคะทุกคน ดีงามมาก
ของเราอันนี้เป็นเสื้อร้านทีช็อปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆคือนางเก๋มาก แล้วเราก็ใส่กับเข็มขัด
คือบอกเลยวันนี้ใครไม่พร้อมอีบิงพร้อม
เออชุดกูได้สุดก็ใส่กับเข็มขัดเป็นอะไรที่แบบลงตัวสีน้ำตาล มุมที่แบบว่าหาทำแล้วแบบสวยที่สุดที่นี่นะที่เรารู้สึกว่าคนถ่ายไปแล้วสวยมากๆก็คือมุมที่แบบนั่งหันหลังถ่ายให้เห็นต้นไม้อันใหญ่ๆอันเนี้ยกับต้นไม้ข้างหลังตรงเนี้ยก็คือแบบอาจจะนั่งตรงเนี้ยแล้วก็มีพรมมี prop เป็นเบาะเขาอะซึ่งมันออกมาแล้วมันสวยมากๆแต่ว่าทริปนี้บิงจะใช้กล้องนะคะบิงใช้ Leica ถ่ายจะขึ้นภาพที่ได้ให้ดูแต่ว่ามุมเนี้ยคือสวยจริงๆแล้วก็มุมที่เป็นแบบยืนตามข้างทางนั้น
อ่ามุมถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีตรงนี้ที่เป็นต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็คือมาพิงพิงนะคะ มันก็จะเป็นมุมแบบชิคๆก็คือจะได้ feeling เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเลยนะ
ทุกคนถามเวลามาคาเฟ่อะปัญหาหลักมากคือเราจะแบ่งกันเป็นทีมก็คืออันนั้นทีมหนึ่งทีมง่ายก็จะไปทางนู้นทีม iPhone ทีมแบบกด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 แล้วก็ทีมนั้นก็จะเป็นทีมยากทีมเยอะแล้วก็อันนี้คือทีม ทีมชราภาพ
มาประมาณสามสิบนาทีแล้วไอ้สัส
ใคร
เฮียแล้วคือข้างหลังคือคนเป็นล้าน
ถ่ายเหมือนบ้านที่มีพระอาทิตย์
เออใช่แค่แสงดีหน่อยนี่มึงเอาใหญ่เลยกูเห็นทายโอ๊ยเบาะยุบเบาะยวบอะไรสัสกูกับมึงได้รูปยังนะนั่งด่าคนอื่นอย่างเงี้ยไอ้สัส เรามาทีม vlog ไง
เออ
ก็จะอยู่กันสามคน
ถามใครเหรอ
มึงเลยแกไง
มึงทำเป็นเดินเดินอะเอาจริงแซบ
เออแซ่บ ใช่ทำไม
มันชอบแบบไม่เอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็เอามึงเชื่อกูว่า
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีท่าเนี้ย
ถ้าเนี่ยทุกคนขึ้นรูปมานะคะคนตัด ทุกคนมุมที่แบบว่าเขาต้องมาหาทำกันอะก็คือมุมนี้ในร้านเป็นมุมที่แบบว่าจะต้องมาถ่ายคือยอดฮิตมากๆเราก็จะแบบว่าส่งนางแบบขึ้นไปนั่งสองคนแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะจริงๆนั่งคนเดียวก็สวยนั่งสองคนก็สวย คาเฟ่นี้ชื่อว่า Rabbit Cafe อยู่ตรงโรงแรม ลาบาริสโฮเทลซึ่งร้านเนี้ยคือจะมีความน่ารักมากๆ inspire เขาเหรอเออก็เหมือนเหมือนโพรงกระต่ายอะไรเงี้ยเขาฮะ
แต่คนที่มาก็ต้องเป็นกระต่าย
เหมือนอะไรฟันกระต่ายเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในคาเฟ่ว่าเป็นยังไงแต่จะบอกว่าทางเข้าคือแบบสวนดีมากแล้วดอกไม้แบบเฮ้ยมันได้อะแม่ได้อะแม่
ล้อเล่นล้อเล่นเออได้ได้ได้
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่เลยป่ะปะ
ได้
คือจริงๆร้านเขาจะปิดประมาณห้าโมงนะถ้าใครจะมาก็ต้องแบบเผื่อเวลานิดนึงเพราะเขาปิดเร็วนะคะเดี๋ยวไปดู outfit แต่ละคนกันนะคะว่าจะเป็นแนวไหนดีจริงๆที่นี่ก็จะคล้ายๆ feel กับเหมือนร้านที่แล้วเนาะโทนสีเนาะงั้นเดี๋ยวไปดู outfit แต่ละคนปะว่ายังไง
อย่างชุดนี้นะคะเขาก็จะมาเป็นเซตจริงๆคือเราสามารถใส่ไปเที่ยวได้หลายที่ใช่ปะ
ใช่ใส่ไปทะเลก็ได้ได้สามชิ้นเลยจ้าหนึ่งสองสาม
อืม ใช่แล้วก็เสื้อเขาก็จะมีกิมมิคคือแล้วแต่เราผูกเลยจะผูกเป็นคล้องคอเป็นเกาะอกนะคะก็คือ
แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เราเลยว่าชอบแบบไหนเนี่ยเห็นวิวข้างหลังเป็นโรงแรมเขานะคะมันก็จะค่อนข้างแบบคุมโทนคุมสีอย่างเงี้ยมันก็จะน่ารักแล้วก็ตัดกับชุดที่ช็อปด้วยเพราะว่าสีมันแบบ contrast กันดี
แซ่บแซ่บ เออ มุมมหาชนอีกอันนึงนะคะก็คือถ้ามาถึงต้องหาทำก็คือมุมหน้าร้านเขาคือยอดฮิตมากทุกคนมาจะต้องมาถ่ายตรงนี้ร้านเนี้ยต้องใส่ชุดแนวแบบสดใสอ่ะจะน่ารักอ่ะเนาะมันจะตัดกับต้นไม้เนี่ยเห็นปะพอสีสดใสแล้วมันตัดเลยอ่ะมาที่คาเฟ่สุดท้ายนะคะคาเฟ่นี้ที่เราพาทุกคนมาเป็นคาเฟ่ใหม่เพิ่ง renovate เพิ่งเปิดเหมือนกันคาเฟ่นี้ชื่อว่า Aroma Cafe and Eatery นะคะก็คือจะเป็นทางร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ด้วยเลยซึ่งเรามาแบบแอบเย็นมากๆตอนนี้ประมาณ ห้าหกโมงแล้วเนาะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเขาจะมีสองโซนเป็นโซนที่เป็นคาเฟ่กับเป็นโซนที่เป็นร้านอาหารนะคะโซนคาเฟ่คือแบบน่ารักมากวินเทจมากเข้าเลยค่ะป่ะในส่วนของชุดที่เรารู้สึกว่ามาหาทำที่นี่ได้ก็จะเป็นชุดแนวแบบ
อ่อนๆแล้วก็พวกน้ำตาลพวกครีมบ้างเป็นร้านอ่อนโยน
เออ ใช่ อ่ะน้ำตาลเนี้ยได้หรือว่าเป็นเดรสแบบเข้มๆไปเลย
เกือบจะหกโมงแล้วอีกสิบห้านาทีหกโมงแต่ว่าแสงก็ยังได้อยู่แล้วร้านมันคลีนเนี่ย
เผื่อมีคนถามชุดนี้ของอะไรเนื่องจากว่าแบบเป็นชุดที่ลงแล้วคนถามมาเยอะมากนะคะของร้านเราเองนะคะเร็วๆนี้นะคะที่ ไอ จี Triple B Shop นะคะน่ารักมากเป็นจัมสูทซึ่งแบบเหมาะกับการมาเที่ยวอะไรแบบนี้มากทุกคนร้านนี้น่ารักมากขนาดมาตอนกลางคืนนะแบบมาตอนเย็นแบบเย็นมากๆยังสวยเลยเว้ยถ้ามาตอนเช้าคือโคตรสวยชัวร์แล้วเขาตกแต่งแนวเป็นมันมีความแบบวินเทจ cozy มีแบบป่าๆนิดๆซึ่งมันสวยมากเป็นอีกร้านถ้าใครมาเขาใหญ่มาหาทำนะมุมแบบดีมากอ่ะเนี่ยมีน้องหมีอย่างเงี้ยน่ารักเนาะเนี่ย
เราชอบคาเฟ่นี้สุดเรารู้สึกว่าคาเฟ่นี้เป็นบรรยากาศแบบ
ไม่ซ้ำ
ชิคๆคือมันเป็นมุมที่แบบว่ามันมีหลายมุมอ่ะมันมีผ้ามือผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วแต่ความเก๋ของแต่ละคนเลยว่าแบบเราจะแบบโพสยังไงอะไร
ชอบคาเฟ่ไหนสุดคะ
คาเฟ่นี้น่ารักนะชอบข้างหน้ามากเลยแต่ว่าเรามาแล้วมันมืดแล้วอะ
เออเศร้าแต่นี่มืดยังสวยเลยอะดูดิ
ถ้าเป็น indoor ชอบบรรยากาศในนี้สุดถ้าเอา outdoor เอาบรรยากาศ outdoor ด้วยชอบคาเฟ่ที่แล้วอะ
อืมเอว
เอลปะเอลคืออย่างอันเนี้ย outdoor มันยังเป็นทรายไง
ใช่แต่ indoor อันเนี้ยรู้สึกเก๋
มันไม่ได้เป็นเฉยๆแต่อันเนี้ย indoor คือสวยกว่าอันเมื่อกี้นะแต่ว่าถ้า outdoor ก็ต้อง
นักวิเคราะห์ว่ะคาเฟ่
ก็ต้องเอลไงเราชอบแบบบรรยากาศ
พักยกออกมากินข้าวก็คือเฮ้ยทุกคนรสชาติโอเคป่ะโอเคอยู่นะ
อร่อย
โอเค
อาหารดิอุ้ย
อุ้ยข้าวไข่ข้นอร่อยมาก ดี สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราชาวเราเดอะแกงหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆ ใครว่างก็แวะมานะคะ เขายงเขาใหญ่ รับรองว่าได้รูปสวยๆ แน่นอนสี่คาเฟ่นี้พลาดไม่ได้นะคะ ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดชอบกดไลค์ใจกดแชร์